นอนแต่อ๋อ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 เนี่ยเนาะเชงชิงโจอาจีชาวอาจีเจ้าเจ้า
อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและพฤติกรรมที่ทำตามควรเรียกผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย
สวัสดีครับพบกับผมโจ้หมูปิ้งกับทีมงานฮาละจุก วันนี้เรามาอยู่ที่พัทยากันบ้านเราเอง อยากรู้ไหมผมจะพาไปไหนนี่ดูป้ายพัทยาก่อนดูป้ายพัทยาก่อน ดูมดนู้นนี่ทะเล รู้ไหมผมพาไปไหน พาไปชมแพไม่ได้ไปชมธรรมดาเราไปตกหมึกกันแล้วก็ไปกินหมึกชาชิมิ เดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าว่าเราจะได้หมึกกันไหมครับวันนี้ ตามไปเลย เจียวเจียวว่าเจียวว่าเจียวเจียวว่าเจียงชิงโจวาจีชาวาจีเจียวเจียว วันนี้เรามาถึงแพกินเฟสกันแล้วนะครับเพื่อนๆแพตกหมึกกันนี่ดูบรรยากาศก่อนตอนนี้
ทีเด็ดพัทยา
ทีเด็ดพัทยาที่บ้านเราเองครับผมตอนนี้คือว่า เวลาที่เราจะมาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเตรียมไว้ก่อนคือมี5 โมง6 โมงแล้วก็ทุ่มหนึ่ง เวลากลับ มี3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม แล้วก็ถ้าเราจะตกแพเรามาตกปลาหมึกเนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายคนละ400 บาทเราจะได้1คันเบ็ด2ชาชิมิ3เตาปิ้งย่าง แล้วก็มีเครื่องดื่มเราก็มีอยู่แล้วเครื่องดื่มให้เราเอาของแอลกอฮอล์มาเองก็ได้หรือถ้าเราไม่มีอะไรมาก็ให้เรามาซื้อที่นี่ได้มีเหล้ามีโซดามีเบียร์มีอะไรแต่ถ้าเราตกหมึกได้หรืออะไรเราอยากจะทำเป็นพวกอาหารหรือการกินอะไรเนี่ยเขามีทำให้หมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้พวกเราจะตกหมึกกันได้หรือเปล่าไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาจับคันเบ็ดแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้อง นี่โยผมอันนี้เขาเรียกว่าโย
ไหนเรียกโย
นี่เพื่อนเรียกก็โยนะครับนี่โยเราไม่ต้องใช้เหยื่อที่จริงเขาต้องใส่เหยื่อตกนะไม่ต้องใช้เนี่ยใช้โย มี2โยโยรัก วันเนี้ย นี่คือการปล่อยเบ็ดเนี่ยดู ถ้าเราจะได้เบ็ดกันนี่ปล่อยไป ปล่อยไปรอมันจมรอมันจมก่อนรอมันจมก่อนนะ จมปุ๊บ เอาหมุนก่อนหมุนสายสามเติงตวัดหนึ่งที นะ แต่ไม่รู้วันนี้ได้กินเปล่า
เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม
แต่ เรามาลองดูกันเรามาลองดูกัน เรามาตกแล้วฮะ หาปลาหมึกอยู่นะหาปลาหมึกอยู่บรรยากาศสมมติถ้าไม่ได้ปลาหมึกอ่ะสมมติถ้าคนที่มาตกปลาหมึกกันแบบว่าถ้าไม่อยากได้ปลาหมึกหรืออยากได้เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศเย็นมากวิวสวยนะดู วิวเนี่ยเราเห็นพัทยามุมกว้างเลย360หรือ400หรือ600องศาเลยเนี่ย นี่แล้วมีจิบนะเราต้องมีพวกนี้มาแอลกอฮอล์เซนเซอร์ไว้ก่อนไม่บอกยี่ห้อเดี๋ยวเอาไปซื้อกินกันนะนี่ยี่ห้อจิบอ่ะ มันชื่นใจอ่ะ พูดแล้วมันสดชื่นนะลมไหมลมเย็นตลอดลมเย็นตลอดบรรยากาศดีอ่ะ ถ้าคนที่แบบว่าตกมาแบบว่าคิดว่าจะมาเอาแต่หมึกอย่างเดียวเคยเชิญตลาดเลยแต่ถ้าอยากได้บรรยากาศให้มาที่นี่
ได้ปลาเปล่า
นี่ ได้แล้ว นี่ เห็ดโคนเห็ดโคนเป็นไง ทีเด็ดนะ หมึกไม่ได้ได้ปลานี่แต่เราพกอะถ้าใครบ้านใครมีเบ็ดอะ พกเบ็ดมาด้วย แต่หากูแม็กเมนี่ปางดิ้นอยู่เลยเห็นไหม เราต้องการหมึกแต่เราเนี่ยคือว่าอันนี้มาวางเหยื่อไว้เฉย วางเหยื่อไว้เฉยมันก็ได้ปลาด้วยได้หมึกด้วย
สวัสดีครับ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนี่แบบ มันมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างครับ
ก็แค่ขยันยกครับ
ขยันยก
ครับ
ขยันยก
ได้เยอะไหม
นี่ครับดูผลงานพี่เขานี่ดู เห็นไหมเห็นไหม
อ่า
อันนี้เป็นหมึกอะไรครับเนี่ยเขาเรียกหมึกอะไร
หมึกกล้วยครับ
หมึกกล้วยนะครับ เป็นหมึกกล้วยนะครับ ส่วนมากจะเป็นหมึกกล้วยนะครับผม
Okay.
อันนี้เราก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ครับผม เฮ้ย เฮ้ยจ้องดู จ้องดู
หมึก ไอ้เหี้ยได้
ผมพูดเลย
กูได้หมึกแล้ว
รอนานนะรอนานนะ
รอนานมากเลยกูได้หมึกแล้วนี่เป็นไง นี่
นี่ซูมที่หมึกเลย
เดี๋ยวเราไปทำนู่นเลย
เดี๋ยวเราไปทำที่นู่นกัน
เออเดี๋ยวเรากินกันเลยซาซิมิหมึก
นี่ ซาซิมิหมึก
ครั้งแรกในชีวิตป่ะเนี่ย
โอ้โหครั้งแรกเลยเนี่ย
เออ
มาปลาตามไป
ได้ไหม
เมื่อกี้ปลาหมึกที่เราได้มานะครับนี่ตอนนี้เราเชฟเขาว่างพอดีก็เลยมาทำซาซิมินะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับการทำซาซิมิเป็นแบบนี้นะครับผม ก็มีลูกค้าหลายๆท่านที่ตกหมึกได้ก็เข้ามา ให้ ทางเชฟทำซาซิมิกันนะครับตอนนี้ดูการวิธีทำของเชฟนะครับ วิธีแล่วิธีเอาหนังออกวิธีเอา หมึกออกนะครับเดี๋ยวไปดูการตอนลงจานดีกว่า มาแล้วครับมาแล้วครับหมึกของผมมาแล้วครับมาแล้วครับ น่ากินไหมล่ะ นี่อันนี้ผมผสมวาซาบิอยู่ครับนี่ใบซาบิ มันมีวาซาบิให้ด้วย
ชิมเลยชิมเลย
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่แล้วเราชิมก่อนเลย นี่นะนี่หมึกสดๆเลยโอ้ย เยอะไปเยอะไปนี่นะ นี่น้ำจิ้มวาซาบิ กรอบ กรอบมาก เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะ เดี๋ยวไปชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห ฟังเสียงไหม อร่อยมาก ถ้าใครอยากกินนะครับ เชิญที่แพกินเฟส พัทยา วันนี้ผมก็ขอ จบการ มา present ปลาหมึก ให้พี่ๆน้องๆดูกันแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับหนวดนะครับ เรามาดูกันนะครับหนวดสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวผมทำให้ดู
กดติดตาม
ว่ามันจะเด็ดแค่ไหน แล้วจิ้มกับวาซาบิ
วาซาบอ่ะ
แล้ว ก็ตบด้วยวาซา
คุณจ่ายไทยหน่อย เออ
บิอีกทีตบด้วยวาซาบิอีกที
จุ่มมั่วซั่วเลย
เรามาดู
เออ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมันจะได้ทีเด็ด
แดกมั่วเลย
ได้ปะได้ปะได้ปะ
แดกมั่วเลย
โอ๊ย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 หนวดติดโอ๊ย
มาอีกแล้ว
ยอดมาก
ไอ้อันนี้คนต่อ
อ๋ออ๋อหนวดติดอ๋อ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 เนี่ย